สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยคลิปนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่จะมาคุยกันนะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ช่วงแรกจะไปคุยถึงเรื่องของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันกันก่อนนะครับในเกมฟุตบอลเจลีกนัดล่าสุดที่มารินอสเหลือ 10 คนแต่สามารถบุกเอาชนะคาชิวะเรโซได้ด้วยสกอร์2-1 ถึงถิ่นเลยนะครับโดยเกมนี้พี่อุ้มเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองก่อนที่จะได้รับโอกาสลงเล่นในช่วงครึ่งหลังปรากฏว่าลงมาแล้วทำได้อย่างสุดยอดมากๆนะครับโดยเฉพาะจังหวะประตูแรกที่มารินอสได้เนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากการที่พี่อุ้มวางบอลยาวด้วยเท้าซ้ายที่โคตรแม่นยำให้กับไดเซนมาเอดะหลุดเข้าไปกระชากบอลแล้วก็เปิดให้อาโดโอไนวูซึ่งเป็นการเข้าทำที่สวยจริงๆนะครับแล้วก็จบเกมมารินอสชนะเก็บ3แต้มสำคัญทั้งที่เขาเล่น10คนตั้งนานนะครับแต่มารินอสนี่แข็งแกร่งจริงๆนักเตะวิ่งไม่มีหมดนะครับโดยเกมนี้พี่อุ้มที่ลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยได้รับคำชมมากๆนะครับว่าเปลี่ยนเกมได้ชัดเจนโดยเฉพาะจังหวะการจ่ายบอลทะลุช่องไปข้างหน้าที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับมารินอสในเกมรุกได้เป็นอย่างดีนะครับคือฝีเท้าของพี่อุ้มแน่นอนสุดยอดอยู่แล้วนะครับซึ่งลูกจ่ายหรือลูกเปิดที่พี่อุ้มเปิดไปข้างหน้าให้กับไดเซนไมเอดะหลุดไปยิงเนี่ยเขาเอาต้นแบบมาจากอิเนสตานักเตะระดับโลกนะครับที่พี่อุ้มเนี่ยเคยร่วมงานสมัยที่พี่อุ้มอยู่โกเบ โดยอิเนสต้าเนี่ยปัจจุบันแน่นอนยังค้าแข้งอยู่กับวิเซลโกเบและเขาก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่สูงนะครับโดยตอนที่พี่อุ้มอยู่กับอิเนสตาที่โกเบเนี่ยเขาได้เห็นการวางบอลทะลุลายของอิเนสตาในการฝึกซ้อมและในการแข่งขันจริงนะครับและพี่อุ้มเนี่ยเขามักจะศึกษาจังหวะการเปิดบอลของอิเนสตาบ่อยๆต้องบอกว่าและเขาก็ทำได้ดีอย่างมากโคตรแม่นจริงๆนะครับซึ่งพี่อุ้มเนี่ยเขาเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาปรับใช้ทั้งการดูคลิปแล้วก็ดูจากวิธีการเล่นของอิเนสตาซึ่งเขายอมรับเองนะใน Facebook ส่วนตัวเขานะครับซึ่งช่วงหลังเนี่ยเราจะได้เห็นรูปแบบนี้บ่อยมากๆจากพี่อุ้มเรียกได้ว่าการได้ร่วมงานกับนักเตะระดับโลกเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างมากจริงๆนะครับและจังหวะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ฝึกซ้อมแล้วก็มีความสามารถที่สูงนะครับซึ่งพี่อุ้มเขาทำจังหวะเปิดทะลุลายได้ดีจริงๆอันนี้ผมยอมรับและตอนที่ผมพากอยู่เนี่ยผมจะได้ยินเสียงจากข้างสนามชัดมากๆทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเวลาบอลออกจากเท้าซ้ายพี่อุ้มทีไรเนี่ยผมจะได้ยินคำว่า nice บุญจัง เยอะมากๆนะครับก็คือบอกว่าสุดยอดมากธีราทรอะไรประมาณนี้แหละมาจากเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เฮดโค้ชของมารินอสเรียกได้ว่าเขายอมรับในฝีเท้าของพี่อุ้มจริงๆสำหรับทีมมารินอสทุกคนนะนอกจากนี้นะครับไดเซนมาเอดะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยชอบมากๆเพราะล่าสุดที่เอาชนะคาชิวะเรโซเนี่ยไดเซนมาเอดะเป็นพระเอกเลยนะครับยิง1จ่าย1พามารินอสชนะแถมตลอดทั้งเกมไดเซนวิ่งไม่มีหมดนะครับ ซึ่งเขาก็ออกมาชื่นชมพี่อุ้มว่าลูกบอลที่เปิดมาจากพี่อุ้มธีราทรเนี่ยค่อนข้างเนียนมากทำให้เขาเล่นต่อง่าย ซึ่งไดเซนมาเอดะนักเตะคนนี้นะครับผมบอกเลยว่านักเตะไทยควรเอาเป็นตัวอย่างถึงแม้ว่าความสามารถเฉพาะตัวของเขาอาจจะไม่หวือหวาแต่เขาเป็นนักเตะที่โคตรขยันวิ่งเขาวิ่งไม่มีหยุดตลอดทั้งเกมนะครับมีความเร็วมีเรี่ยวแรงเยอะมากๆเรียกได้ว่าโคตรฟิตประตูที่ทำได้ลูกที่2เนี่ยก็เกิดจากความขยันของเขานะครับที่วิ่งไปกดดันผู้รักษาประตูของคาชิวะเรโซและคุณรู้ไหมครับไดเซนมาเอดะนักเตะคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่สปรินต์ไปเอาบอลเยอะที่สุดในฟุตบอลเจลีกปีนี้มากกว่าคาโอรุมิโตมะของฟอนตาเล่ซะอีกนะครับตอนนี้เนี่ยมาเอดะสปรินต์ไป750กว่าครั้งแล้วเฉลี่ย1เกมเนี่ยไดเซนมาเอดะจะสปรินต์ไปเอาบอลถึง40ครั้ง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับซึ่งเป็นสถิติค่อนข้างน่าทึ่งจริงๆที่เขาวิ่งได้ขนาดนี้โดยไม่เจ็บเพราะต้องยอมแล้วว่าการสปรินต์ไปเอาบอลด้วยความเร็วเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงเจอการบาดเจ็บเล่นงานมากๆแต่ไดเซนเนี่ยไม่เจอเลยแล้วฟิตจริงๆนะครับและไม่แปลกใจที่เขาจะติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดโอลิมปิกและแน่นอนในอนาคตข้างหน้าได้กลับไปยุโรปอีกหนึ่งครั้งแน่เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไดเซนเคยไปค้าแข้งในลีกโปรตุเกสมาแต่ด้วยตอนนั้นอายุยังน้อยและปรับตัวไม่ได้ก็เลยกลับมาอยู่กับมารินอสแต่ไดเซนมาเอดะเขาเพิ่งอายุ 23 ปีนะครับอนาคตยังอีกไกล ดีใจแทนพี่อุ้มที่ได้ร่วมงานกับนักเตะฝีเท้าระดับท็อปแบบนี้นะครับหลังจบเกมที่มารินอสชนะคาชิวะเรโซพี่อุ้มเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องชมเพื่อนร่วมทีมที่ทำได้ดีทีมเนี่ยเหลือผู้เล่น10 คนตั้งแต่ครึ่งแรกแต่ก็สู้ได้สนุกและเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้และรู้สึกดีใจที่ทีมสามารถเก็บ3แต้มเพราะเป็น3แต้มที่ยากเพราะออกมาเล่นนอกบ้านด้วย นอกจากนี้เนี่ยพี่อุ้มบอกว่าเมื่อเขาลงมาก็ต้องพยายามช่วยเพื่อนร่วมทีมให้มากที่สุดและพยายามหาจังหวะฉาบฉวยเพื่อทำให้ทีมได้ประตูและก็พยายามทำให้ดีที่สุดและเก็บ3แต้มได้ในเกมนี้ก็หวังว่าจะช่วยทีมให้ได้มากเยอะกว่านี้นะครับนอกจากนี้พี่อุ้มนะครับยังเผยถึงจังหวะโยนบอลยาวให้กับมาเอดะโดยเขาบอกว่ามันเป็นจังหวะของเกมเขาก็วางบอลจังหวะตามในเกมซึ่งจังหวะนั้นมันว่างและไดเซนเองก็มีความเร็วทำให้การวางบอลลูกนั้นเนี่ยมันง่ายมากขึ้นสุดท้ายก็ต้องชมไดเซนที่เอาบอลลงและจ่ายต่อไปให้โอไนวูแล้วก็เป็นประตูในเกมนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเว็บไซต์ชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับยังออกมาให้คะแนนพี่อุ้มธีราทรแบ็กซ้ายที่ลงมาเปลี่ยนเกมในเกมที่มารินอสชนะคาชิวะเรโซนะโดย Soccer Digest เนี่ยเขาบอกว่าพี่อุ้มเนี่ยได้ 6.5 คะแนนนะครับพร้อมกับเหตุผลเขาบอกว่าในนาทีที่ 76 เนี่ยการวางบอลยาวให้ไดเซนมาเอดะของธีราทรทำให้ทีมได้ประตูโดยการที่ธีราทรวางบอลในช็อตแรกด้วยการวางบอลที่ดีที่สุดซึ่งเป็นการทำลายแนวรับของฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีและธีราทรก็ลงมาเปลี่ยนเกมฝีเท้าของเขาสุดยอดจริงๆในทีมมารินอสนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีคอมเมนต์แฟนบอลหลังจบเกมที่มารินอสชนะคาชิวะเรโซเอาคอมเมนต์แฟนบอลมารินอสเท่าที่ผมไปดูและไปแปลมาก่อนนะครับเขาก็ชื่นชมพี่อุ้มนะเขาบอกว่าการเปิดบอลยาวของธีราทรเนี่ยสุดยอดจริงๆและหวังว่าเขาจะหายเจ็บและกลับมาช่วยทีมได้ยาวๆ ก็บอกว่าเท้าซ้ายของธีราทรเนี่ยคุณภาพ คับแก้วนะครับ แล้วก็ถามว่าอยากจะรู้ว่าทำไมธีราทรถึงวางบอลได้แม่นยำขนาดนี้ลูกฟุตบอลและทิศทางเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากๆดีใจที่เขาหายเจ็บและกลับมาลงสนามได้นะนอกจากนี้นะครับยังมีคอมเมนต์ของแฟนบอลคาชิวะเรโซ ที่ต่างออกมาบอกว่าอยากให้ทีมเนี่ยไปดึงธีราทรมาร่วมทัพโดยคนหนึ่งเขาบอกว่า คาชิวะเรโซต้องการแบ็กซ้ายอย่างธีราทรน่าจะช่วยทีมได้เยอะ มีแฟนบอลเรโซอีกหนึ่งท่านบอกว่ารู้สึกทึ่งในความสามารถของธีราทรแบ็กซ้ายไทยรายนี้เก่งจริงๆคาชิวะเรโซควรไปดึงตัวมาร่วมทีมนะครับ นี่คาชิวะเรโซอยากได้เลยนะสำหรับพี่อุ้มธีราทรเพราะต้องยอมแล้วว่า ริมเส้นของคาชิวะเรโซเนี่ยผลงานไม่ดีจริงๆในช่วงหลังนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องตกไปอยู่ในส่วนของท้ายตารางศึกฟุตบอลเจลีกนะเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆได้รับคำชมเยอะมากๆนะครับสำหรับพี่อุ้มธีราทรแต่ผมงงแฟนบอลบางส่วนอันนี้ต้องมาพูดกันหน่อยนะครับคือตอนเริ่มเกมเนี่ยพอเห็นรายชื่อออกมาแล้วรู้ว่าพี่อุ้มเขาเป็นสำรองเนี่ยแฟนบอลนะครับชอบไปเม้นว่ากลับบ้านเถอะอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์อย่างมากนะทำไมต้องให้เขากลับบ้านนะทั้งที่เขาไปค้าแข้งอยู่ในฟุตบอลระดับสูงอย่างเจลีกซึ่งคุณก็รู้ว่าคุณภาพลีกแบบนี้เนี่ยสูงแค่ไหนในฟุตบอล AFC Champions League ในปีนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับว่ามาตรฐานเจลีกเนี่ยสูงกว่าไทยลีกแล้วก็สูงกว่าลีกอื่นๆเยอะมากๆกว่าทั้งพี่เจพี่อุ้มจะพิสูจน์ตัวเองจนได้ไปค้าแข้งจนถูกซื้อขาดและเป็นที่ยอมรับจากแฟนบอลมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและอยู่ดีๆพอวันไหนที่เขาฟอร์มไม่ดีไม่ได้ลงสนามเป็นตัวสำรองคือเขาอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ไม่ได้ลงก็ได้แต่แฟนบอลบางส่วนเนี่ยจะให้เขากลับบ้านอย่างเดียว ผมก็งงว่าจะให้เขากลับมาเพื่ออะไรนะครับผมงงคอมเมนต์พวกนี้มากๆเนี่ยไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยจริงๆงงมากๆและที่สำคัญนะครับพี่อุ้มเนี่ยที่เขาเป็นตัวสำรองคือเขาเพิ่งหายเจ็บเกมที่แล้วเขาถูกส่งชื่อไปแล้วไม่ได้ลงเนี่ยนัดที่เอาชนะวอลติสเนี่ยคือเกมนั้นเขายังไม่หายสมบูรณ์แต่ทว่าตำแหน่งกองหลังตอนนี้ของมารินอสเจ็บเยอะ และคนที่เล่นเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้เนี่ยพี่อุ้มอยู่ในสภาพที่ฟื้นตัวได้ดีที่สุดเขาเลยใส่ชื่อพี่อุ้มไว้ standby ไว้ฉุกเฉินหากนักเตะ ที่ลงเล่นวันนั้นเจ็บ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะใช้พี่อุ้มตั้งแต่เกมนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเจลีกถ้าเกิดไม่สมบูรณ์จริงๆเขาจะ ไม่ส่งลงสนามต้องให้นักเตะหายสุดๆนะครับแต่พอตอนนี้พี่อุ้มเขาหายดีกลับมาและพร้อมลงเล่นก็ได้รับโอกาสลงเล่นในช่วงครึ่งหลัง และอย่างนะครับฟุตบอลสไตล์ของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยยังไงก็ต้องใช้งานพี่อุ้มธีราทรนะครับเพราะเขาเป็นแบ็คที่สามารถ เป็นได้กว่าแบ็คคนอื่นๆที่มีการจ่ายบอลการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็หลังจากนี้ก็ดูกันว่า พี่อุ้มจะกลับมาเป็นตัวจริงได้เลยหรือเปล่าในเกมต่อไปแต่ผมคิดว่าน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงและแต่แค่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจอการบาดเจ็บเล่นงานในเกมที่เจอลูวานคัพกับซัปโปโรไงก็เลยต้องพักมาพอสมควรแต่ตอนนี้ได้ข่าวจากรายงานจากญี่ปุ่นเขาบอกว่าสภาพร่างกายดีขึ้นมากๆสำหรับพี่อุ้มนะครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปของมารินอสเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับอาวิปป้าฟุกุโอกะในวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคมก็ถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ต YouTube และ Facebook เหมือนเดิมก็ติดตามกันได้มารินอสยังมีลุ้นแชมป์อยู่นะครับตอนนี้เหลือเกมนัดตกค้าง อีก 2 แมตช์โดยเจอกับอวิปป้าฟุกุโอกะกับกัมบะโอซาก้าถ้าเก็บ 3 แต้มได้หมดเขาจะไล่คาวาซากิฟอนตาเล่เหลือเพียงแค่ 6 แต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นทีมที่จะลุ้นแชมป์กับฟอนตาเล่มีแค่ทีมเดียวคือมารินอสนะครับนอกนั้นเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีและการเก็บ 3 แต้มเรื่อยๆเนี่ยทำให้มารินอสเนี่ยมีคะแนนทิ้งห่างอันดับ 3 อย่างนาโคย่าเข้าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องโฟกัสทุกเกมนะครับสำหรับมารินอสแล้วก็พี่อุ้มธีราทรนะมาต่อกันที่วิคเตอร์คาโดโซกันหน่อยกองหลังชาวบราซิลของ BG นักเตะคนนี้ได้รับคำชมและตกเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงหลังเกี่ยวกับการโอนสัญชาติมาช่วยทีมชาติไทยและความต้องการของวิคเตอร์คาโดโซถ้าใครได้ดูใน IG เนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับพร้อมโอนสัญชาติมาแต่นั่นเนี่ยเป็นข้อความสั้นๆใน IG ก่อนที่ล่าสุดวิคเตอร์คาโดโซนะครับเขาออกมาเปิดใจถึงความต้องการโอนสัญชาติมาช่วยทีมชาติไทยลงแข่งขันในรายการต่างๆคราวนี้วิคเตอร์ออกมาพูดแบบจัดเต็มเขาสัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์ Go Thailand นะครับวิคเตอร์เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับข้อความเยอะมากใน Instagram ซึ่งเป็นข้อความที่เยอะที่สุดไม่เคยมีมาก่อนเกี่ยวกับการที่อยากให้มาช่วยทีมชาติไทยวิคเตอร์บอกว่าเขาเนี่ยซาบซึ้งกับข้อความของทุกๆคนประเทศไทยเป็นประเทศที่เขาและครอบครัวรักมากๆเขาปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมอาหารฟุตบอลได้เป็นอย่างดีและเขาไม่เห็นปัญหาถ้าเขาจะโอนสัญชาติมาบราซิลและไทยเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันในหลายๆแง่มุมเขารักประเทศไทยและถ้ามันเกิดขึ้นก็ถือเป็นเกียรติที่เขาจะได้โอนสัญชาติมาช่วยทีมชาติไทยนะครับนอกจากนี้วิกเตอร์บอกว่าคิดว่าเรื่องการโอนสัญชาติเนี่ยเป็นเรื่องปกติทั่วโลกสำหรับสถานการณ์ตอนนี้แม้กระทั่งในญี่ปุ่นพวกเขาก็เคยทำเหมือนกันคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับฟุตบอลไทยแต่นักเตะต้องเป็นคนที่รักและเคารพประเทศนี้อย่างแท้จริงและไม่รู้ว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ถ้าเจ้าหน้าที่คิดว่าสมควรเขาจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากแต่ตอนนี้เขาต้องโฟกัสช่วย BG สโมสรจากไทยตัวแทนจากไทยมีผลงานที่ดีในฟุตบอล AFC Champions League ให้ได้ก่อนนะครับเรียกได้ว่า ออกมาสัมภาษณ์แบบนี้วิคเตอร์คาโดโซได้ใจแฟนบอลชาวไทยเต็มๆนะครับคือผมชอบคำพูดที่เขาว่านักเตะที่จะโอนสัญชาติมาเป็นทีมชาติไทยชื่อว่าต้องเป็นคนที่รักและเคารพประเทศไทยอย่างแท้จริงซึ่งนั่นแหละคือวิคเตอร์คาโดโซนะครับเขาเป็นคนที่รักฟุตบอลไทยอินกับฟุตบอลไทยสุดๆนะครับเห็นได้ชัดผมเข้าไปดูคลิปใน BG เนี่ยวิคเตอร์เขาพูดภาษาไทยได้ค่อนข้างดีมากและเขาเป็นกันเอง friendly กับนักเตะไทยทุกคนและเขาอินมากๆนะครับคือเขามาอยู่เมืองไทยเนี่ยด้วยการที่เป็น no name มาก่อนแต่ตอนนี้เขามีชื่อเสียงก็ต้องยอมแล้วว่าฟุตบอลไทยเนี่ยทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมากในตอนนี้นะครับกับการเล่นไทยลีกและได้เล่นฟุตบอลระดับ AFC Champions League นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอินอย่างมากผมว่าในเคสของวิคเตอร์คาโดโซเนี่ยเป็นเคสที่น่าสนใจและถ้าเป็นไปได้ก็น่าโอนมาช่วยแนวรับทีมชาติไทยนะครับ เพราะเขาพูดภาษาไทยได้เขาอินจริงๆอ่ะผมรู้จักวิคเตอร์เขาแบบมีความสุขอย่างมากที่ได้อยู่เมืองไทยและผมมองว่าวิคเตอร์คาโดโซอ่ะเขาจะอยู่ประเทศไทยยาวๆเหมือนพวกดักลาสคาโดโซอะไรพวกนี้อาเดบาโยเงี้ยคือนักเตะเหล่านี้เขาอินกับฟุตบอลไทยเขารักประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าลองเหมือนกันนะก็เป็นเรื่องราวที่ผมมองว่าน่าสนใจเกี่ยวกับในกรณีของวิคเตอร์คาโดโซที่เขาอยากมาเล่นในทีมชาติไทยจริงๆก็รอดูว่าฝ่ายไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันจะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับการโอนสัญชาติวิคเตอร์คาโดโซผมมองว่า ถ้าเกิดเขาได้เล่นเนี่ยน่าจะช่วย ทีมชาติไทยในเรื่องของเกมรับและทำให้นักเตะไทยพัฒนาฝีเท้าขึ้นได้นะครับก็น่าสนใจในดีลของวิคเตอร์คาโดโซกับการโอนสัญชาตินะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยรักเหมือนกันนะครับก็คือโตติกองกลางชาวสเปนที่ค้าแข่งกับ BG ค้าแข่งกับสมุทรปราการนะครับล่าสุดโตติก็เรียกได้ว่าปิดฉากการค้าแข่งฟุตบอลไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยหลังจากแยกทางกับ BG ปทุมนะครับปิดฉาก6ปีที่มาเล่นฟุตบอลไทยนะโดยทางฝั่งของโตติเนี่ยเป็นที่รักของแฟนบอล BG อยู่แล้วนะครับขณะทีมตกชั้นเนี่ยเขาก็ลงไปช่วยจนพาทีมขึ้นชั้นกลับมาได้แล้วก็มีผลงานที่ดีใส่เต็มร้อยทุกครั้งที่ได้รับโอกาสลงเล่นแล้วก็ค่อนข้างอินกับฟุตบอลไทยอย่างมากแล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ BG ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกรวมถึงคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League นะครับ แต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในช่วงเลกที่2โตติเขาไม่ได้อยู่กับ BG ไงเขาไปอยู่กับสมุทรปราการนะล่าสุดโตติเขาได้โพสต์อำลาประเทศไทยนะครับเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยเขามาที่นี่3คนแต่กลับไป7เป็นแชมป์2แล้วก็ลูกอีก3คนเขาไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ครบทุกคนแต่อยากขอบคุณทุกคนที่มีส่วนช่วยเหลือและสนับสนุนในการเดินทางของเขาในครั้งนี้รวมถึงคนที่ไม่ได้ช่วยด้วยเหมือนกันมันเป็นช่วงเวลาที่ยากแต่เป็นประสบการณ์ที่แสนวิเศษที่ได้มาเล่นฟุตบอลไทยลีกโตติกล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่จะได้อยู่กับเพื่อนและครอบครัวขอบคุณประเทศไทยและทุกคนที่มอบมันให้กับผมขอให้โชคดีและจะคิดถึงประเทศไทยคิดถึง BG ตลอดไปอันนี้เป็นข้อความของโตติก็ใจหายเหมือนกันนะครับเป็นนักเตะที่ ดูฟอร์มการเล่นเขามานานและเขาเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็สอนนักเตะไทยได้เป็นอย่างดีนะครับโตติเนี่ยปัจจุบันอายุ 33 ปีนะมาอยู่กับ BG ตั้งแต่ปี 2015 นะครับแล้วก็ผูกพันกับ BG อย่างมากแต่ทว่าในช่วงเลกที่2เนี่ย BG เขาต้องการยกระดับทีมทำให้ตำแหน่งในทีมโตติไม่มีก็ต้องไปอยู่กับสมุทรปราการแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ BG ก็ไม่มีลืมโตติ สุดท้ายเขาก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ BG คว้าแชมป์นะครับซึ่งก็ใจหายเหมือนกันนะครับที่โตติจะกลับไปประเทศของเขาที่สเปนและไม่ได้โชว์ฝีเท้าในฟุตบอลไทยลีกแล้วแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะจดจำเขาในหัวใจได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับโตติอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะชอบกันที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์กันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ